สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car จัดมาให้อีกแล้วนะครับสำหรับของขวัญสำหรับ เอฟ ซี IZE Used Car ผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้ขู่นะครับ แต่ทุกอย่างมันมีหลักฐานเป็นจริงนะครับ เมื่อวานออติสหน้าหมูไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงปิดไปเลยนะครับ คนถามกันเป็นจำนวนมาก ใครที่อยากได้รถยนต์ดีๆ ใช้งานปีใหม่ๆ ราคาถูกกว่าตลาดหลายหมื่นบาท ผมแนะนำคันนี้ครับผม Honda City ไฟ สอง ขีดหรือ Honda City ปี สองพันสิบสอง นั่นเองเป็น Minor Change แล้วด้วย คันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม แต่ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ชอบพลังงานทางเลือกเวลาน้ำมันแพงๆ คันนี้มีคือ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ รถเดิมๆจากโรงงานติด ซี เอ็น จี มาให้นะครับ ไม่ใช่เอาไปติดเองนะครับ โรงงาน Honda ผลิตออกมาพร้อม ซี เอ็น จี นำออกมาขายนะครับ ฟังกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีความรู้หรือใครที่ชอบเกรียนใส่ผมนะครับ มันเป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง สีออกเปลือกมังคุดที่เขาเรียกหรือว่าสีเลือดหมูที่เขาเรียกเดิมๆจากโรงงานนะครับผม รถบอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม เจ้าของเก่าเป็น เอฟ ซี ของร้านเรานะครับ เป็น เอฟ ซี ของร้านเรา และไม่ค่อยได้ใช้รถคันนี้แล้ว เปลี่ยนไปใช้รถป้ายแดงคันใหม่นะครับ จึงนำคันนี้มาขายให้เรานะครับ เราขายให้ราคาถูกๆนะครับผม เอาไปเลยเล้าๆนะครับ เราไม่มีการเก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ ตรวจสอบเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ทุกอย่างตรงตามเล่มตรงตามออกห้างจากป้ายแดงมาแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะครับผม รถโดยรวมโอเคนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างพอได้นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีกุ๊กกักบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไป service เอาไปซ่อมเติมอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ซ่อมใช้งานได้ไหมใช้งานได้ล้อไม่หลุดแน่นอนนะครับ สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผม เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อแม็กมาเป็นลายเอ็นไก อาร์ พี เอฟ วัน พร้อมยางดันลอปปีไม่ลึกดอกยังหนา ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับผมนี่นะฮะ รถภายในก็เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน ก็จะมีสภาพตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้ถอดซัก ไม่ได้ถอดล้าง ไม่ได้ถอดฟอกให้นะครับ เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเป็นรถที่จัดโปรราคาเบาๆนะครับผมนะฮะลูกค้านำมาฝากขายเราก็จัดให้เบาๆนะครับ เพราะว่าเป็นลูกค้า เอฟ ซี ของร้านเรานะครับ แกก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหนนะครับผม แกก็เลยมาบอกว่าพี่ชอบน้องฝากน้องช่วยดำเนินการให้กับ เอฟ ซี ที่อยากได้เอาไปใช้งานด้วยนะครับ ผมก็จัดมาให้แล้วนะครับผมเลขไมล์คันนี้วิ่งมา สามแสนสี่หมื่น กว่ากิโลแท้ๆได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยนะครับผม ผมไม่ได้มีการแต่งไมล์แต่อย่างใดนะครับผม เลขไมล์ขนาดนี้นะครับ ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันสิบสอง นะครับผม รถจริงๆอ่ะมันใช้ได้เป็นล้านโลนะครับผม ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผมภายในก็เป็นเบาะกำมะหยี่ก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างนะครับก็ใครชอบถูกใจก็เอาไปถอดซักถอดฟอกได้นะครับผมเราเพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นและก็เช็คให้เท่านั้นนะครับว่ารถสามารถใช้งานได้ดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมได้รถปีใหม่ๆในราคาที่โคตรถูกนะครับผมบอกเลยนะว่าผมขายถูกกว่าตลาดหลายหมื่นบาทพี่ลองเช็คราคาตลาดได้นะครับตลาดรุ่นนี้ติด ซี เอ็น จี รุ่นนี้เขาขายกันแสนกลางแสนปลายมีให้เห็นนะครับแต่ผมขายให้พี่ในราคาแค่แสนต้นๆนะครับผมพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับที่อยากชอบที่ที่อยากเอาไปขายทำกำไรนะครับเรามีช่องให้อยู่แล้วนะครับราคานี้คุณซื้อไปขายมีกำไรแน่นอนนะครับซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีการพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับผมนี่นะครับเดิมๆมาจากโรงงานนะครับและก็มี แอล เอ็น จี วี มาจากโรงงานนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีคนมาเกียนผมบอกว่ารถเดิมๆทำไมไม่บอกเวลาติดแก๊สผมบอกทุกอย่างนะครับผมไม่เคยหมกเม็ดกับลูกค้าแต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นถัง ซี เอ็น จี เดิมจากโรงงาน Honda เป็นคนติดตั้งมาเดิมจากโรงงานนะครับใครที่ไม่รู้ใครที่เกียนบางทีคุณมาเม้นมั่วๆซั่วๆไม่มีข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับผมอันนี้มันมาจากโรงงานนะครับโรงงานผลิตมาแบบนี้เลยลูกค้าไม่ได้เอาไปติดเองนะครับ นี่นะฮะรถโดยรวมสวยงามนะครับ หลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่สวยงามนะครับไม่มีการ พ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบครับผมนี่นะฮะกุญแจมีเป็นรีโมทเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับเป็นเครื่อง iVTEC ซี เอ็น จี เดิมจากโรงงานครับปี สองพันสิบสอง ตัวรถยังภาษีไม่ขาดขาดปีหน้านะครับปี หกแปด เลยนะครับผมใช้กันไปเลยยาวๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ใครที่ชอบประหยัดนะครับผมบอกเลยนะฮะ น้ำมันรถรุ่นนี้กินอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรและยิ่งใช้ ซี เอ็น จี ตกกิโลละแค่ แปดสิบ ตังค์ถึง หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะครับเติมเต็มถังแค่ร้อยกว่าบาทนะครับวิ่งได้ เป็นร้อยโลนะครับวิ่งได้เป็นสองร้อยโลเลยนะครับถูกมากๆนะครับเฉลี่ยแค่หลักสิบตังค์เท่านั้นนะครับไม่ถึงบาทเลยนะครับวิ่งระยะไกลไกลๆนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเราไม่ได้ล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับก็จะมีแค่ริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ จากการดูโดยรวมนะครับไม่มีหยดไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มของคราบน้ำมันแต่อย่างใดนะครับนี่นะฮะ สุดยอดเลยนะครับผมเป็น ซี เอ็น จี หัวฉีดเดิมๆมาจากโรงงานด้วยนะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะฮะรถบอดี้สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม นี่นะฮะภายในถือว่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมสวยงามนะครับแล้วก็ พวงมาลงพวงมาลัยนี่ถือว่าสวยงามเลยนะฮะมีจอ ตัว Pioneer มาให้ด้วยนะครับผมเป็นจอสองดินนะครับเสียงยังใช้งานได้ดีนะครับต่อบลูทูธบลูทูธได้นะครับผมเครื่องเกียร์ดีช่วงล่าง โอเคนะครับผมน้ำมันมีเกือบเต็มถังนะครับลูกค้าใส่มาให้เกือบเต็มถังเลยนะฮะซื้อไปก็ขับกลับได้เลยนะครับผมช่วงล่างก็โอเคพอประมาณนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าถามว่าเอาไปเก็บอะไรก็มีบูธลูกหมากเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแต่เป็นรถฝากขายนะครับผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเขาเอามาขายเขาก็ขายถูกแล้วเขาขายให้ตามสภาพผมก็ขายตามสภาพผมแค่ขอแค่ค่าดำเนินการเล็กๆน้อยๆแค่ผ่านมือเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่ได้ลงทุนอะไรแค่ลงทุนลงแรงตรวจสอบตรวจเช็คให้เท่านั้นเองนะครับผมใครที่อยากได้นะครับรถดีๆจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยอยู่ไม่นานแน่นอนราคาเบาๆเล้าๆแบบนี้ได้รถสภาพดีๆแบบนี้ไปใช้งานอยู่ไม่นานแน่นอนเห็นคลิปแล้วถูกใจคุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยมัดจำได้มัดจำรีบมาดูได้รีบมาดูนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานอย่ารีรอเอ๊ะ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 นานพี่ก็จะหลุดไปเหมือนคันที่ผ่านๆมานะครับผม ซี เอ็น จี โรงงานเป็นการใช้ที่ดีนะครับเขาคิดค้นมาผ่านการกระบวนการคิดตกตะกอนผ่านใช้วิศวกรคิดหลายคนนะครับไม่ใช่คิดปึ้งเดียวแล้วเอาออกมาผลิตนะครับกว่าจะออกมาแบบนี้ได้เขาคิดกันมาแล้วนะครับซึ่งทนทานใช้งานดีแน่นอนนะครับเพราะว่าได้รับวิศวกรระดับ expert นะครับและเขาไม่ได้คิดคนเดียวนะครับนี่นะครับลองดูนะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเดลเลอร์ราคาเบาๆนะครับกับ Honda City ปี สองพันสิบสอง ซี เอ็น จี เดิมจากโรงงานมือเดียวป้ายแดงในราคาแสนต้นๆเท่านั้นโคตรถูกโคตรเล้าโคตรคุ้มไม่จับไม่จองตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้วครับผมไม่ได้บังคับให้ซื้อแต่ถ้าอยากได้พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลย IZE USED CAR การันตียินดีให้บริการขอบคุณครับ